พร้อมกรอบครับเพื่อนๆพร้อมกรอบชุดละ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับพญาครุฑสองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับพร้อมกรอบแบบนี้ เก้าสิบเก้า บาทนะครับเพื่อนๆไม่ได้สั่งมาแค่รายการเดียวนะครับยังสั่งมานะครับแบงค์นะครับอ่าสิบบาทอักษรแดงสามใบนะครับหนึ่งใบสองใบสามใบนะครับแล้วก็แบงค์ยี่สิบพระเจ้าตากนะครับแบบนี้นะครับหนึ่งใบนะครับอ่าลืมบอกราคาใบละห้าสิบบาทครับเพื่อนๆใบละห้าสิบบาทนะครับแล้วก็แบงค์โทมัสใบละสองร้อยบาทนะครับอ่าเราก็จะมานะครับเราก็จะมานะครับใส่ถุงกันนิดหน่อยนะครับ ชึบชึบ ใส่นี่ก็ได้อ่าแบบนี้เลย อ่าเข้าไป ก็ใส่แบบนี้นิดนึงนะครับ ก็สกอตเทปหน่อยๆนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ก็วาง แล้วก็กรอบนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหติดใบสั่งค้างด้วย อย่าลืมนะครับเพื่อนๆพญาครุฑสองห้าหนึ่งเจ็ดพร้อมกรอบนะครับเก้าสิบเก้าบาทก็มีนะครับอ่าหรือว่าจะเอาเป็นแบบคัดพิเศษ คัด พิเศษก็มีนะครับโอเคตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราแปะใบคอนก็ถือว่าสำเร็จนะครับพร้อมเดินทาง แบงค์สิบอักษรแดงนะครับใบละห้าสิบบาทนะครับสั่งได้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวติดใบคอนแป๊บนึงครับ อ๋อเก็บเงินปลายทางครับลืมบอกเก็บเงินปลายทางนะครับค่าส่งอยู่ที่ร้อยเดียวนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆโอนค่าส่งห้าเก้านะครับส่วนตัวตีชอบปลายทางเพราะว่าไปรษณีย์จะได้ไปส่งมอบสินค้าให้กับเพื่อนๆถึงมือเพื่อนๆนะครับ แบงค์ร้อยช้างแดงใบละสองร้อยห้าสิบครับ